สำหรับสิ่งแรกที่สำคัญในการสร้างเว็บไซต์ก็คือการกำหนดหัวข้อเรื่องนั่นเองครับสำหรับครูก็จะขอกำหนดหัวข้อเรื่องเป็นตัวอย่างให้นักเรียนศึกษาก็คือประเทศในอาเซียนหรือ ASEAN Countries สำหรับสิ่งต่อไปหลังจากที่ได้หัวข้อเรื่องแล้วก็คือการวางโครงสร้างเว็บไซต์ว่าในเว็บไซต์นั้นเนี่ยจะประกอบด้วยเว็บเพจอะไรบ้าง เว็บเพจก็จะมี นามสกุลไฟล์เป็น .html นั่นเองครับสำหรับในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยครูกำหนดให้มีหน้าเพจหลัก 3 หน้าก็คือหน้าแรกก็คือหน้าหลักนั่นเอง หน้าหลักก็ต้องตั้งชื่อไฟล์ว่า index.html หน้าที่ 2 ก็คือหน้าที่เกี่ยวข้องกับผู้จัดทำก็คือหน้า about us แต่ครูไม่สามารถตั้งชื่อว่า about us ได้เพราะว่าอะไรจำได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าครูไม่สามารถเว้นวรรคได้ แล้วก็การตั้งชื่อไฟล์เนี่ยไม่ควรใช้เครื่องหมายพิเศษใดๆทั้งสิ้น ครูก็เลยตั้งย่อๆว่า about นั่นเอง ต่อไปหน้าที่ 3 ก็คือหน้าอ้างอิง ก็คือรวมแหล่งข้อมูลหรือว่าเป็นบรรณานุกรมก็ตามแต่ที่นักเรียนไปเอาข้อมูลมา ครูก็ขอกำหนด ชื่อไฟล์เป็น reference.html สำหรับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่นักเรียนศึกษาตามความสนใจของนักเรียนเลย โดยขั้นต่ำ เนื่องจากว่า ส่วนแรก 3 หน้าและครูตั้งใจจะให้นักเรียนทำ10 หน้า ดังนั้นก็เหลือเนื้อหาอีก 7 หน้า แต่เนื่องจากว่าครูทำประเทศในอาเซียนครูจะทำแค่ 7 หน้าได้ไหม ก็ไม่ได้ครูก็ต้องทำทั้งสิ้น 10 หน้า ซึ่งประเทศในอาเซียนก็ประกอบด้วยประเทศ ไทย บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ แล้วก็เวียดนาม การตั้งชื่อไฟล์ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด แล้วก็ไม่มีการเว้นวรรค ไม่มีเครื่องหมายพิเศษใดๆทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการสร้างการเชื่อมโยงนั่นเองครับ แล้วการตั้งชื่อไฟล์นั้นก็ควรจะ สอดคล้องกับ หัวข้อของเว็บเพจนั้นด้วย แต่ถ้าหากสมมติว่านักเรียนนึกคำศัพท์ไม่ออก ครูก็อนุญาตให้นักเรียนตั้งเป็น A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 ก็ได้ แต่ว่านักเรียนก็จะเวลาทำงานก็จะนึกไม่ออกว่าเอ้ย A1 คืออะไรนะ ดังนั้น นักเรียนก็จะต้องจดจำเช่นกัน ถ้าหากว่านักเรียนจะตั้งชื่อไฟล์แบบ ไม่มีความหมาย หลังจากที่เรากำหนด แล้วว่าโครงสร้างเว็บไซต์เป็นอย่างไร คราวนี้เราก็จะมา จัดการตั้งค่าของเว็บไซต์กันแล้ว พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย สิ่งต่อไปหลังจากที่เราทำหลังจากการออกแบบนั้นก็คือการกำหนดโครงสร้างของเว็บไซต์ในโปรแกรม สำหรับการกำหนดโครงสร้างไซต์นั้นเนี่ยเราสามารถทำได้โดยไปที่เมนู Site แล้วก็ New Site เพื่อสร้างไซต์ใหม่สำหรับเก็บเว็บเพจของไซต์เรานั่นเองครับ เมื่อเข้ามาในหน้าต่าง New Site แล้วก็จะพบกับ การทำงานสำหรับการทำงานในโปรแกรม Adobe Dreamweaver เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 คอลัมน์ ส่วนคอลัมน์แรกก็คือเป็นหมวดหรือ Category นั่นเอง ส่วน คอลัมน์ที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแต่งค่าตาม Category ที่นักเรียนเลือกสำหรับส่วนแรกที่ต้องปรับแต่งก็คือ Category Site เราก็ต้องกำหนดชื่อของไซต์เราก่อน ในที่นี้ครูอยากจะให้นักเรียนตั้ง ชื่อไซต์เป็นห้อง ของนักเรียน ตามด้วย underscore เลขที่นะครับ หลังจากเราตั้งชื่อไซต์แล้วเราก็จะต้องกำหนดว่า เราจะเก็บข้อมูลของไซต์เนี่ยไว้ที่ไหน เราก็สามารถทำได้โดยคลิกที่ browse for folder ครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา แนะนำว่าควรจะสอดคล้องกับชื่อของไซต์จะได้เป็นที่จดจำได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้ว ก็กด Open ตอนนี้เราก็ได้ไซต์สำหรับเก็บที่อยู่เว็บเพจของไซต์แล้วก็คลิก Select ครับ จะเห็นว่าไซต์ของครูเก็บไว้ที่ Drive E ในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า 310_45 แต่ถ้าหากนักเรียนกลับไปทำงานที่บ้านเองก็อาจจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ ตามความสะดวกของนักเรียนนะครับ หลังจากที่เราตั้งชื่อของไซต์และเก็บที่อยู่ของไซต์แล้วเนี่ย เราก็จะมาปรับแต่งในส่วนของ Advanced Setting เพื่อ ปรับแต่งว่าจะให้มันเป็นอย่างไรนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่ในเบื้องต้นที่นักเรียนควรจะทำได้ก็คือ การกำหนดที่อยู่ของ ไฟล์รูปภาพนั่นเองนะครับ ที่อยู่ของไฟล์รูปภาพก็ต้องกำหนดที่ default image folder สาเหตุที่เราจะต้องสร้าง default image folder ก็เพื่อป้องกันอย่างเช่น นักเรียน ไปเลือกรูปภาพที่อยู่ภายนอกของเว็บไซต์ ภายนอกแฟ้มของเว็บไซต์ รูปภาพที่นักเรียนเลือกมาเนี่ย ถ้าหากว่านักเรียนกำหนดตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะถูกดึงมาเก็บไว้ในนี้โดยอัตโนมัติเลย โดยที่นักเรียนไม่ลืม แล้วก็เมื่อเวลาอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปแล้วเนี่ย นักเรียนจะได้ไม่พลาดว่าเฮ้ยไฟล์นี้เราเอามาจากที่ไหนนะ การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการป้องกันการสูญหายของไฟล์รูปภาพนั่นเอง สำหรับการทำงานของเว็บไซต์เนี่ยเราควรที่จะแยกโฟลเดอร์รูปภาพไว้ต่างหาก จึงให้นักเรียนสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ แล้วตั้งชื่อว่า picture เสร็จแล้ว Open เราก็จะได้ไฟล์สำหรับเก็บรูปภาพแล้วครับ เสร็จแล้วก็กด Select จะเห็นว่าเราเก็บรูปภาพไว้ที่ Drive E Folder 310_45 ภายใต้โฟลเดอร์ Picture นั่นเองครับ นี่คือการปรับแต่งเบื้องต้นที่นักเรียนควรรู้ เสร็จแล้วก็กด Save ครับ จะเห็นว่าหลังจากที่นักเรียนได้กด Save แล้วใน Panel Windows File เนี่ย ก็จะปรากฏไซต์ของเราเตรียมพร้อมสำหรับที่จะทำงานแล้ว ถ้านักเรียนเห็นก็จะพบว่าตอนนี้ในไซต์ของเรามีไฟล์อะไรหรือยังครับ ไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำงานอะไรทั้งนั้น ในต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะสร้างเว็บเพจอย่างไร ก่อนที่เราจะสร้างเพจใหม่ สิ่งสำคัญคือการตั้งค่าให้เหมาะสมสำหรับการสร้างเพจนั่นเองครับ เราปรับแต่งกันที่ Preference หัวข้อนี้จึงว่าด้วยเรื่องของการตั้งค่า Preference ที่น่าสนใจนั่นเอง การเข้าตั้งค่า Preference นั้นเข้าไปที่ Edit ครับ แล้วเลือก Preference จะมีการทำงานแบ่งเป็น Category และ General เช่นเดียวกันครับ ในแท็บของ General นี้เนี่ย ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก หน้ากล่องข้อความที่มีชื่อว่า Allow Multiple Consecutive Spaces เพื่อให้นักเรียนสามารถ cross space ได้ในหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งจะช่วยเอื้อสำหรับการพิมพ์ภาษาไทยนั่นเองครับ ต่อไป Category ที่นักเรียนจะต้องปรับแต่งคือ Category Font Category Font นั้นถ้าหากว่า Font Setting เนี่ยเดิมทีเครื่องจะปรับไว้ให้ที่ Unicode แต่สำหรับเรานั้นเนื่องจากว่าอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เราต้องการสร้างเว็บเพจภาษาไทยสำหรับแสดงผลบน Microsoft Windows ที่เป็นไทยเช่นกัน ดังนั้นก็ขอให้เลือก Font Setting เป็นภาษาไทยครับ ส่วนฟอนต์อื่นที่เป็น Professional Font ที่ให้สามารถแสดงผลภาษาไทยได้ มาตรฐานของเครื่องคอมพิวเตอร์ Microsoft ขอให้นักเรียนเลือกฟอนต์ Microsoft Sans Serif ครับสำหรับในส่วนของขนาดนั้นให้เลือกขนาดที่ 14 point ซึ่งเหมาะสมสำหรับการแสดงภาพบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับสำหรับ Fixed Font ก็คือฟอนต์อื่นที่ให้แสดงผลได้ในภาษาอื่นๆ นอกเหนือจากที่กำหนดไว้ ก็ขอให้นักเรียนเลือกฟอนต์ Courier New Western นั่นเองครับสำหรับขนาดก็อย่างที่ทราบกันก็คือ 14 point นั่นเอง และสุดท้าย Code View เพื่อให้การแสดงผลของโค้ดนั้น สามารถเปิดได้ในทุกเครื่องก็ขอให้นักเรียนเลือกเป็น Microsoft Sans Serif อีกเช่นกันสำหรับขนาดของไซส์ก็อยู่ที่ 14 point เช่นกันครับ Category สุดท้ายที่นักเรียนควรจะปรับแต่งก็คือ Category Preview in Browser เพื่อให้การทดสอบหน้าเพจนั้นให้เราเลือกว่าเราจะทดสอบบนเบราว์เซอร์ไหนเป็นหลักสำหรับครูขออนุญาตเลือกเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เพราะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม แต่ถ้าหากว่าเครื่องนักเรียนไม่มีก็สามารถเลือก IE Browser ก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่าต้องการเลือก IE Browser เป็นเบราว์เซอร์ที่ใช้ในการแสดงผลเป็นเบราว์เซอร์แรกก็ให้เลือกที่ IE Browser แล้วคลิกที่คำว่า Primary Browser สำหรับครูจะเลือก Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์แรกที่จะให้มีฟังก์ชัน F12 ครูก็ต้องเลือกไปที่ Chrome แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกตรงที่ Primary Browser ครับ อันนี้ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยสำหรับค่าที่จะปรับแต่งใน Preference ที่นักเรียนควรจะรู้จักก็มีเพียงเท่านี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างเพจกันจริงๆแล้วล่ะครับ สำหรับวิธีการสร้างเพจใหม่สำหรับเว็บไซต์ของเรานั้นเนี่ยมีด้วยกันทั้งสิ้น 3 วิธีด้วยกันครับ วิธีแรกก็คือสร้างจากหน้า Welcome Screen โดยการไปที่คอลัมน์ Create New แล้วเลือกชนิดของไฟล์ที่ต้องการ ในที่นี้ครูต้องการไฟล์ชนิด HTML ครับ ก็เพียงแค่คลิก เมื่อคลิกแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างเอกสารขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามันชื่อว่า Untitled แสดงว่า เมื่อเรา new ขึ้นมาแล้ววิธีนี้มันจะถูกบันทึกไว้ในไซต์เราหรือยังครับ บันทึกไว้ไหม ยังไม่ได้บันทึก ดังนั้นเราก็จะต้องบันทึก ไฟล์นี้ก่อน การบันทึกไฟล์ก็ทำได้โดยการเลือกเมนูไฟล์ แล้วก็ Save ไฟล์แรกครูขอกำหนดให้มีชื่อว่า index ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะตั้งชื่อไฟล์ HTML ให้อัตโนมัติเองครับ หลังจากที่เซฟแล้วตอนนี้เราก็ได้ไฟล์ index มาไว้ในโฟลเดอร์เว็บไซต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปวิธีที่ 2 ในการสร้าง เว็บเพจก็คือไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก new นั่นเองครับ ซึ่งการเลือก new นี้มันก็จะมี โหมดในการเลือกหลาย ๆ แบบด้วยเช่นกันสำหรับ Page Type ในเบื้องต้นเราก็เลือกแบบ HTML ส่วน Layout หรือโครงร่างของหน้าเว็บไซต์ก็เลือกแบบไม่มีก่อนก็คือ None เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกที่ Create ครับ ก็จะได้ เอกสารใหม่ขึ้นมาที่เป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมาแต่ มันชื่ออะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ชื่อ Untitled แสดงว่ามันถูกบันทึกไว้ในไซต์เราหรือยังครับ อย่างแน่นอนก็ให้เลือกไฟล์แล้วก็ Save หรือนักเรียนกดฟังก์ชันลัด Ctrl S ก็ได้ครับ ในไฟล์ที่ 2 นี้ครูขอใช้ชื่อว่า about นั่นเองเราจะสร้างล้อตามโครงสร้างไซต์ที่เราออกแบบกันนะครับ ต่อไปวิธีที่ 3 ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ใช้งานบ่อยที่สุดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยมากที่สุดในการทำงาน ว่าเราจะไม่ลืมเซฟไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ให้ไปที่ หน้าต่าง Panel Window Files เลือกที่ชื่อ Site ของไซต์ตัวเองนะครับ เลือกที่แฟ้มไซต์ของตัวเองเสร็จแล้วคลิกขวา เลือกที่ New File วิธีนี้ไฟล์จะถูกเซฟไว้ในไซต์ โดยทันทีเลย แต่ว่าเราก็ต้องตั้งชื่อของ ไฟล์ก่อนครับครูขอตั้งชื่อไฟล์ ถัดไปนี้ว่า reference ครับไฟล์ reference นี้ก็จะถูกเก็บไว้ในไซต์เรียบร้อยแล้ว ครูขอแนะนำว่าวิธีที่ 3 นี้เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดที่ เราจะไม่ลืมบันทึกไฟล์นี้ไว้ในไซต์